เรียนเชิญลุงปรีชาครับ
พี่น้องกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ที่ชุมนุมอยู่ณสวนลุมกรุงเทพพระมหานครแห่งนี้และที่หน้าจอทีวีที่บ้านและทุกประเทศทั่วโลก ยิ่งนานวันไประบอบทักษิณก็ทำให้ชาติบ้านเมืองต่ำทรามลงไปทุกวันทุกวินาที เราไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ว่าขณะนี้เรารอเวลาอันเหมาะที่จะจัดการกับมัน เป็นที่น่าเศร้า และเสียใจเป็นอย่างยิ่งจากการสำรวจจำนวนผู้ที่ไม่รู้หนังสือในระบอบการศึกษาของเรานั้น เป็นหมื่นเป็นแสนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราถอยหลังไปในระบบทักษิณเนี่ยในเรื่องการศึกษาถามผู้ที่ชำนาญการศึกษาที่ท่านขึ้นมาปราศัยเมื่อกี้เนี่ยท่านบอกว่าลอยถอยหลังเรื่องการศึกษาไป20 ปี เราจะต้องใช้เวลาอีก20 ปีที่นักการเมืองเสงเคร่งในระบอบทักษิณและระบอบอื่นๆมันทำความชิบหายไว้กับชาติของเรา เราต้องตื่นรู้ เราอย่านิ่งเฉย เพราะฉะนั้น กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณไม่มีวันจะปล่อยให้ทักษิณและระบบพวกพ้องของมัน มีอำนาจอยู่ต่อไปไม่นานเกินรอ ขอบคุณครับ
เชิญเสชูเกียรติครับ
สวัสดีครับพี่น้อง แห่งกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ผู้รักชาติและราชบัลลังก์ วันนี้ ผมคิดว่าพี่น้องทุกคนคงได้รับทราบข่าวสารแล้วนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัย รับคำร้องของผู้ที่ยื่นร้อง ว่า รัฐบาลได้ที่ ออกร่างพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ขัดต่อกฎหมาย ซึ่งการ รับคำร้องนี้ ย่อมเป็นเครื่องมือที่แสดงให้พวกเราได้วินิจฉัยได้ว่าแสดงว่า มันเป็นข้อมูลที่เป็นจริง ที่จะต้องรับไว้เพื่อพิจารณาตามกฎหมาย พี่น้องครับขอให้จับตาดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ารัฐบาล ของนางยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นหุ่นเชิดของระบอบทักษิณนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไป โดยที่เขาได้ประกาศว่า ในวันที่ 27 28 นี้ เขาจะเรียกระดมพลเปิด รัฐสภาเพื่อลงมติในวาระที่ 3และดูที่ว่าเขาจะทำจริงหรือไม่ ครับพี่น้องครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ผมเคย บอกพี่น้องไว้แล้วว่า ให้เราได้เตรียมตัวให้พร้อม ให้เรา ติดต่อไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหลาย ที่อยู่ที่บ้านอยู่ที่หน้าจอให้เตรียมตัวเมื่อ เรา สั่งการ พี่น้องครับ ขอให้เราพร้อม และก็ ระวังนะฮะระวังตัวด้วยเพราะขณะนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดขึ้นทุกทีเราอาจจะได้รับการกลั่นแกล้งอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ขอให้เรา ระวังตัวระวังตัวเองและระวัง สิ่งที่อยู่รอบข้างเราด้วยถ้ามีสิ่งใดที่ผิดปกติขอให้แจ้งให้กับพวกเราได้รับทราบทันทีครับ ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้พวกเราพร้อมหรือยังครับ พร้อมโปรดรอคำสั่งต่อไปครับ